นี่คือโน้ตบุ๊กไซส์ 14 ที่ทั้งบางเบาและครบเครื่องที่สุดวันนี้กับ ASUS Vivobook S14 ที่ทรงพลังด้วย AMD Ryzen AI รุ่นใหม่ล่าสุด แต่จะดียังไงไปชมกันครับ นับวันโน้ตบุ๊กไซส์ 14 นิ้วเนี่ยจะมีจำนวนที่มากขึ้น เรียกได้ว่าเยอะขึ้นมากไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กทั้งสายบางเบาโน้ตบุ๊กเกมมิ่งโน้ตบุ๊กสาย creator ต่างๆนะครับ เพราะว่ามันเป็น sizing ที่สำหรับผู้ใช้งานแล้วกันนะครับ มันสะดวกในการพกพาและมี screen size หรือหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าเมื่อก่อนเราจะนึกถึงโน้ตบุ๊กไซส์ 12 13 เนอะแต่ว่าข้อจำกัดของโน้ตบุ๊กขนาดนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของหน้าจอที่เราใช้งานไม่สะดวก บางคนต้องการใช้งานเอกสารหน้ากว้างๆหน่อย บางคนต้องการใช้งาน Excel หลาย ๆ แท็บนะครับ ยิ่งปัจจุบันเนี่ยโน้ตบุ๊กไซส์ 14 เนี่ยมันจะเป็นแบบอัตราส่วน 16 ต่อ 10 มันจะให้พื้นที่ในการใช้งานที่กว้างขึ้น แต่ข้อจำกัดของโน้ตบุ๊กไซส์ 14 ที่ผ่านมาก็คือเรื่องของน้ำหนักอาจจะหนักไปหน่อย เรื่องของ performance บางทีโดนกดนะครับ เพราะว่าเป็น CPU รหัส U มั่งเป็นสเปค RAM 8 GB SSD 256 อะไรอย่างนี้นะครับ แต่วันนี้ผมขอแนะนำโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่จากทาง ASUS นะครับ กับ ASUS Vivobook S14 OLED แน่นอนครับ เครื่องนี้มาพร้อมหน้าจอ OLED ที่ ต้องยอมรับว่า ASUS เนี่ยเขาเป็น King of จอ OLED จริงๆนะครับ เพราะว่าจอมันดีมากๆเลยนะ แต่ก่อนจะไปดูหน้าจอผมขอพับเครื่องก่อน นี่ โดยด้านหลังวัสดุเนี่ยเขาจะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ ข้อดีของ VivoBook รุ่นใหม่ๆผมว่าก็คือเรื่องของวัสดุที่เขาใช้เป็นลักษณะของอลูมิเนียมนะครับ มันเพิ่มความแข็งแรงด้วย เพิ่มเรื่องของการระบายความร้อนด้วย แต่ข้อจำกัดหลักๆของ VivoBook ในซีรีส์นี้โดยเฉพาะเครื่องสีดำเทาอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเรื่องของรอยนิ้วมือครับ มันจะเห็นได้ง่ายอยู่พอสมควร เครื่องนี้กว่าจะถ่ายได้ก็ต้องเช็ดอยู่นะว่าแล้วก็เช็ดสักนิดหนึ่ง นะแต่ว่าข้อดีของมันก็คือเนี่ยมันจะทำความสะอาดออกง่ายเนี่ย เลอะง่ายแต่ก็ทำความสะอาดออกง่ายนะครับ ด้านหลังก็จะมีโลโก้ VivoBook อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสีเงินเมทัลลิกสวยๆ ตัวเครื่องนะครับมีน้ำหนัก 1.3 กิโลกรัมที่บางมากๆนะครับ พอร์ตการใช้งานต่างๆ ก็ครบครันนะครับ ไหนๆก็พูดถึงด้านข้างแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพอร์ต HDMI USB Type C Micro SD card reader แล้วก็ Audio Jack Combo แบบ 3.5 มิล ช่องระบายความร้อนนะครับ จะอยู่บริเวณด้านหลังทั้งหมดนี่ หลายคนจะคิดว่าช่องระบายความร้อนอยู่ด้านหลังเนี่ยมันจะบังหน้าจอหรือเปล่านะครับ จอจะบังแล้วทำให้ระบายความร้อนไม่ดีหรือเปล่า เขามีการเว้นพื้นที่ไว้แล้ว คือ ASUS เขาคิดมาก่อนแล้วนะครับว่ามันจะมีปัญหาเรื่องการระบายความร้อนหรือเปล่า เพราะว่าใน generation ก่อนๆเนี่ยส่วนใหญ่บานพับมันจะถูก บัง ตัวช่องระบายความร้อนอยู่นะครับ อันนี้เขาเว้นเรียบร้อยแล้ว ถือว่า ใครที่concern หรือมีความเป็นห่วงเรื่องช่องระบายความร้อนก็ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับ ด้านขวาก็จะมีพอร์ต USB Type A 2 พอร์ตนะครับ ระยะพอร์ตเนี่ยไม่ได้ติดกันมากนะครับ เพื่อนๆสามารถต่อตัว receiver พวกเมาส์คีย์บอร์ดต่างๆ ได้ 2 พอร์ตติดกันไม่มีปัญหาครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวคีย์บอร์ดใหญ่ๆที่เป็นตัว receiver ใหญ่ๆเนี่ยอาจจะต้องสังเกตนิดนึงนะครับว่ามันสามารถใช้ร่วมกันได้หรือเปล่า เพราะว่าพอร์ตมันมีช่องว่างก็จริง แต่ว่าถ้าใหญ่มาก ผมว่ามีโอกาสติดสูงครับ แล้วก็ ไฟแสดงสถานะตัวเครื่องนะครับ ไฟแสดงสถานะของตัว SSD การชาร์จนะครับ แล้วก็ด้านหน้าไม่มีอะไรครับ มีเพียง จุดเว้าสำหรับเปิดบานพับนะครับ แล้วก็ใต้เครื่อง เนี่ย <laughs> ใต้เครื่องเห็นรอยนิ้วมือจัดมากนะครับ ก็วัสดุเดียวกันแต่ด้านหลังนะครับ ช่องระบายความร้อนมีขนาดใหญ่นะครับ ซ้ายจดขวาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างมีลำโพงอยู่ 2 ตัวนะครับ คุณภาพของเสียงลำโพงเครื่องนี้เนี่ยอยู่ในระดับกลางๆ ก็คือสามารถดูหนังฟังเพลงใช้งานในชีวิตประจำวันได้ สามารถเปิดในห้องดัง ๆ ได้นะครับ โดยที่มันได้ยินโดยทั่วห้องแล้วกันนะครับ มีvolume ที่ดัง แล้วก็คุณภาพของเสียงอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะครับ
Ladies and gentlemen, our new secret weapon, the Mega Minion.
มาดูภายในของ S14 เครื่องนี้นะครับ สามารถเปิดได้ด้วยมือเดียวได้นะครับ ตัวเครื่อง balance ดีนะครับ แล้วก็จอภาพเนี่ยสามารถเปิดได้ สุดนะครับ 180 องศา สามารถกางได้จนสุดเลย balance ตัวเครื่องอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ เราสามารถพกพาได้โดยที่หน้าจอไม่ได้หนักจนเกินไป หรือตัวเครื่องไม่ได้หนักจนเกินไปเวลาเราถือด้วยมือเดียวมันสามารถถือได้สะดวกนะครับ อันนี้ผมว่าเป็นไฮไลท์หนึ่งของตัวเครื่องนี้ที่จริงๆ หลาย ๆ เครื่องนะโดยเฉพาะโน้ตบุ๊กสายบางเบาเนี่ยเขาจัดเรื่องของ balance ดีน้ำหนักแบตเตอรี่น้ำหนักตัวเครื่องน้ำหนักหน้าจอเนี่ยเขาถ่วงกันไว้เป็นอย่างดีนะครับ จอภาพแอบสั่นนิดนึงแต่ผมว่ามันก็ ใช้ได้อยู่นะ เริ่มจากด้านบนนะครับ กล้องเว็บแคมมี IR Camera นะครับ ก็คือสามารถล็อกอินผ่านใบหน้าของเราได้ กล้องเป็น Full HD แล้ว แล้วก็ชัตเตอร์กล้องจะอยู่ตรงนี้เลยด้านบนนะครับ จะมีปิดเปิดตรงนี้เลยนะครับ ชัดเจน เพราะฉะนั้นไม่ต้องมานั่งกลัวว่าซอฟต์แวร์เห็นไม่เห็นยังไง กดเนี่ยยังไงก็ปิดกล้องเว็บแคมชัดเจนแน่นอนนะครับ จอภาพนะครับเป็นจอภาพ OLED 3K 120 Hz การันตีสีหน้าจอนะครับ ตรงอยู่ที่ 100% DCI P3 นะจ๊ะ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นคีย์บอร์ด อันนี้จะเป็นคีย์บอร์ดในเจเนอเรชันใหม่ของ VivoBook นะครับ จะมีปุ่มที่หนาขึ้น แต่ก็ไฟ RGB สามารถปรับได้แต่ว่าเป็นแค่โซนเดียวนะครับ แต่ว่าไฟ RGB สำหรับผมเนี่ยถือว่าโอเคนะเผื่อใครที่เบื่อว่า คีย์บอร์ดมีไฟแค่สีขาว ตัวนี้เขาสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ มีปุ่ม shortcut ด้านบนนะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดเครื่องอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงกดไปไม่ดับนะครับ หลายคนกลัวว่าเอ้ยเผลอกดปุ่มข้าง delete แล้วกดเครื่องจะดับเปล่า ไม่ต้องห่วงครับเขากันไว้แล้ว ปุ่ม feeling การพิมพ์ต่างๆนะครับสำหรับผมชอบนะ พิมพ์พวกงานเอกสารไฟล์ Word Excel PowerPoint เนี่ยสนุกดีทีเดียว มีปุ่ม Copilot อยู่นะการันตีแน่นอนเพราะว่าเครื่องนี้ CPU AMD Ryzen AI นะครับ มี พลังของ AI ถึง 50 TOPS นะครับ สามารถใช้งานพวก Copilot Offline ได้ แต่จะสามารถใช้งานได้ในช่วงสิ้นปีนี้นะครับ ตอนนี้ใช้ไม่ได้นะต้องรอไปก่อน แต่ลงมาด้านล่างก็จะเป็น Touchpad อันนี้มาตรฐานนะครับ ไม่ได้เหมือนตัว S16 S16 ก็จะมีตัวฟังก์ชันด้านข้างใช่ไหมที่เพิ่มลดเสียง เพิ่มลดแสงหน้าจอ แต่อันนี้ก็เป็น Touchpad ขนาดไซส์ใหญ่ปกตินะครับ โลโก้ CPU นะครับ AMD Ryzen AI 9 HX การ์ดจอ Radeon ตัว Onboard นะครับ ตัวนี้การันตีว่าเล่นเกมได้นะจ๊ะ การรับประกันตัวนี้ประกัน 2 ปี On-Site Service แล้วก็ 2 ปี Global Warranty ประกันอุบัติเหตุ 1 ปี มีตัว Microsoft Office Home and Student แถมให้ด้วยนะครับ อันนี้การ Basic นะ แต่ว่าเขายังเพิ่มในส่วนของ Microsoft Office 365 Basic มาให้อีก 1 ปีด้วยนะครับ อันนี้เป็นสเปคเรื่องของการรับประกันแล้วก็ของแถมนะครับ ในส่วนของ Microsoft Office ที่แถมมาให้ ทางด้านขวาก็จะมีฟีเจอร์เด่นๆของเครื่องนี้นะครับ โดยรวมภายในนะครับ ต้องบอกว่ามันดีไซน์แบบมินิมอลสไตล์ ASUS VivoBook นะครับ ไม่ได้จัดจ้านมาก แต่ว่าก็เพียงพอสำหรับการใช้งานคีย์บอร์ดพิมพ์ดี จอดี ทัชแพดไซส์ใหญ่ และถ้าพูดถึงเรื่องของการระบายความร้อนนะครับ ตัวเครื่องหลักๆนะครับ แม้จะเป็น AMD Ryzen AI รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ แต่ว่าตัวความร้อนเนี่ย เวลาเราใช้งานบริเวณตรงนี้ไม่ค่อยมีความร้อนมากนะครับ โดยเฉพาะที่พักมือหรือแม้กระทั่งตัวคีย์บอร์ดบริเวณตรงนี้จะแค่อุ่นๆนะครับ ผมมีถ่ายภาพความร้อนไว้ ความร้อนหลักๆจะสูงอยู่บริเวณตรงกลางก็คือในส่วนของ CPU นะครับ แล้วก็ด้านหลังที่เป็นช่องระบายความร้อนนะครับ เราสามารถใช้งานได้ไม่ต้องห่วงนะครับ อุณหภูมิสูงสุดด้านหลังเนี่ยอยู่ประมาณ 50-60 องศาเซลเซียส ส่วนตัวคีย์บอร์ดก็อยู่ประมาณ 40-50 นะ ไม่ได้สูงมาก สามารถใช้งานได้ แล้วก็จริงๆ feeling ตรงกลางตรงนี้เราก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เพราะเราจะใช้งานหลักๆก็วางมือพิมพ์คีย์บอร์ด อันนี้เป็นเรื่องของการจัดการเรื่องของความร้อน ผมว่าเขาทำออกแบบมาได้เป็นอย่างดี เดี๋ยวไปดูผลทดสอบจริงๆว่า นอกจากเรื่องของความร้อนแล้วยังมีประสิทธิภาพอื่นๆที่ผมบอกเลยว่าเครื่องนี้เล็กจิ๋วแต่แรงมากๆครับ เครื่องนี้นะครับ ASUS VivoBook S14 OLED เนี่ยต้องบอกอย่างหนึ่งว่าเป็น AMD Ryzen AI ที่ถูกที่สุดในตอนนี้นะ แต่พูดคำว่าถูกก็ไม่เต็มปากนะ เพราะว่าราคาค่าตัว มันอยู่ที่ 49,990 บาท เป็น VivoBook ที่ราคาสูงที่สุดในท้องตลาดตอนนี้ แต่แน่นอนครับ สิ่งที่มันสูงเนี่ยมันก็แลกมากับสเปคที่สูงเช่นเดียวกันนะ ไม่ว่าจะเป็น CPU AMD Ryzen AI ตัวใหม่ล่าสุดตัว 9HX 370 ที่การันตีเรื่องของความแรงประหยัดพลังงานนะครับทำให้เครื่องเล็กๆเบาๆอย่างเงี้ยสามารถใช้ CPU ได้ถึงรหัส HX ซึ่งปกติจะใส่ได้แค่ตัว U เต็มที่หรือ H เท่านั้นเอง แต่นี่คือ HX จัดเต็ม RAM 32 GB LPDDR5X นะครับ ปกติ 16 GB ก็แรงนะใช่ไหม ตัวนี้เขาใส่มา 32 GB เลย เพราะว่าเขามีการ์ดจอ on board ที่เราสามารถแชร์แรมไปได้เยอะ เพราะฉะนั้นถ้ายิ่งมีแรมเยอะ มันยิ่งแชร์แรมไปเยอะ เราสามารถใช้งานพวกเล่นเกมหรือทำงานกราฟิกได้ดีขึ้นด้วยนะ เพราะฉะนั้นเขาจึงใส่มาให้เต็มอยู่แล้วนะครับ SSD 1 TB PCI Express Gen 4 นะครับ และแน่นอนครับเราพูดถึง AMD Ryzen AI HX นะครับ เราก็ต้องพูดถึงความร้อนก่อนหน้านี้เรา test ไปก็จะมีตัว G16 ตัว P16 นะครับที่แอดมินอาร์ม test ไปแล้วนะครับ เป็นไลฟ์มาแล้ว แล้วก็ตัว S16 ซึ่งแน่นอนเครื่องพวกนั้นนะเป็น sizing ในระดับ 16 นิ้ว หลายคนอาจจะคิดว่ามันก็ระบายความร้อนดีแต่เพราะเครื่องมันใหญ่ แต่เครื่องนี้แค่ 14 นิ้วนะครับ อุณหภูมิสูงสุดของ CPU อยู่ที่ 92.3 องศาเซลเซียส แต่เฉลี่ยอุณหภูมิของ CPU จะอยู่ที่ประมาณ 83.9 องศาเซลเซียส เรียกได้ว่าไม่ได้ต่างจากตัวโน้ตบุ๊ก sizing 16 นิ้วเลยนะครับ แต่ว่าอยู่ในเครื่องแค่นี้นะ เย็นเย็นนะ ยังเชื่ออยู่ว่าเย็นนะครับ และในส่วนของประสิทธิภาพของ CPU โปรแกรมดังอย่างตัว Cinebench 2024 นะครับ คะแนน Multi Core อยู่ที่ 1017 คะแนนนะครับ แล้วก็คะแนน Single Core อยู่ที่ 114 คะแนน ถ้าเทียบในส่วนของ Multiple Core นะหลาย ๆ core ยังตามตัว M1 อยู่พอสมควรนะ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของ Single Core เนี่ยสามารถเบียด Apple M1 ได้อย่างสบาย ๆ เลยนะครับ ในส่วนของ SSD นะครับ ตัวนี้เป็น1 TB PCI Express Gen 4 ความเร็วการอ่านอยู่ที่ 4,940 เมกะไบต์ต่อวินาที และเขียนอยู่ที่ 3,619 เมกะไบต์ต่อวินาที ก็ตามมาตรฐานของ Express Gen 4 นะครับ ไม่ได้แรงมากระดับ 7,000 แต่มันก็อยู่ในระดับที่เราสามารถใช้งานโหลดโปรแกรมต่างๆนะครับ เปิดโปรแกรมไวไม่ได้รู้สึกหน่วงนะครับ ผมว่าก็ตามมาตรฐานนะครับ ไม่ได้เร็วแรงมาก แต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานแล้วนะครับ ในส่วนของคะแนน PC Mart นะครับ จะอยู่ที่ 6,328 คะแนน และในส่วนของโปรแกรม 3D Mark นะครับ อย่าง Time Spy Extreme นะครับ อยู่ที่ 1,890 คะแนน คะแนนของ performance ของตัวเครื่องเนี่ยสูง ส่วนคะแนนของการ์ดจอก็ตามมาตรฐานในส่วนของการ์ดจอ on board นะ เอาจริงผมว่าแค่นี้ก็เล่นเกมได้สบายๆแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของเครื่องนี้ก็คือจอภาพแบบ OLED เขาการันตี 100% DCI P3 นะครับ ผลทดสอบของผมนะครับ test มาได้อยู่ที่ 100% sRGB 95% Adobe RGB และ 99.9% DCI P3 เพราะฉะนั้นเครื่องนี้เพื่อนๆซื้อไปทำงานแต่งรูปตัดต่อได้อย่างไม่มีปัญหาไม่ต้องมานั่ง calibrate หน้าจอแล้วนะครับ แต่ว่าตัวจอภาพแน่นอนครับ หลายคนอาจจะ concern เรื่องที่เป็น OLED และอนาคตคิดว่าจะมีปัญหาเรื่องของจอ burn ไหม อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่า ASUS เขามีฟังก์ชันในส่วนของ OLED Care อยู่แล้วนะครับ ก็คือมีเป็นฟังก์ชันที่เมื่อเราเปิดใช้งานสักพักหนึ่งเนี่ยเขาจะมีตัว wallpaper หรือการปรับแต่งในส่วนของหน้าจอให้มันเกิดการขยับขึ้น เพราะอาการจอ burn จะเกิดการที่เราเปิดหน้าจอทิ้งไว้นานๆหรือใช้งานนานๆแล้วจอภาพมันจะค้างภาพมันจะค้างนะครับ อันนี้เขามีฟังก์ชันป้องกันไว้อยู่แล้วครับ แบตเตอรี่เครื่องนี้นะครับอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่ารุ่นพี่นะครับ แต่แน่นอนว่าสเปคมันก็อยู่ในระดับที่เป็น CPU HX RAM 32 เนอะ SSD 1 TB แบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ระดับ 10 ชั่วโมงสบายๆนะครับ อันนี้เปิดใช้งานดูหนังฟังเพลงทั่วไปนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆใช้ทำงานหนักๆก็จะอยู่ประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับ เช่นเปิดเพลงสุดหรือ render ตัดต่อทำงานไปด้วย ก็จะลดลงมาแต่ว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ประมาณ 10 ชั่วโมง ซึ่งแน่นอนครับมันพกพาไปใช้งานข้างนอกได้อย่างสบายๆครับ และถ้าพูดถึงการเล่นเกมนะครับ เครื่องนี้เป็นการ์ดจอ onboard ที่สามารถแชร์แรมจากระบบได้แรมระบบ 32 กิกสามารถดึงแชร์แรมได้เยอะมากๆนะครับ ผม benchmark กับตัวเกมอย่างตัว Call of Duty Modern Warfare 2 นะครับ ปรับสุดทุกอย่างเลยนะครับ สามารถ benchmark ได้อยู่ที่ 36 เฟรมนะครับสามารถเล่นได้ เอาง่ายคือมันอยู่ในระดับที่สามารถเล่นได้ ซึ่งถ้าเพื่อนๆลดความละเอียดลงสักเป็น Full HD แล้วก็ลดความละเอียดของตัวเกมลงเนี่ย ผมว่าสามารถเล่นได้ในระดับ 40-50 เฟรมสบายๆนะครับ หรืออย่างตัวของเกม Cyberpunk ตัวนี้เขามีการอัปเดตในส่วนของซอฟต์แวร์แล้ว อย่างตัว S16 ในชุดทดสอบนะครับ มันจะไม่สามารถใช้งานตัวเล่นเกม Cyberpunk ได้ แต่ตัวเนี้ยผมลงแล้วสามารถใช้งานเล่น Cyberpunk ได้นะครับ แต่ว่าผล benchmark มันอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับ อยู่ประมาณ 20-30 เฟรมนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ แม้จะลดความละเอียดลงมาแล้ว ซึ่งเข้าใจได้เพราะว่าเกมมันกินสเปค แต่ว่า เอาเป็นว่าเราสามารถเล่น Cyberpunk ได้ แล้วผมว่าเครื่องขายจริงในล็อตเนี้ย ใครที่ซื้อไปแล้วอยากจะเล่นเกม ดีๆ เกมออฟไลน์แรงๆเนี่ยกับการ์ดจอ onboard ก็สามารถเล่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นลบข้อจำกัดจากตัวเครื่องทดสอบได้อย่างเรียบร้อยครับ สำหรับ ASUS Vivobook S14 นะครับต้องยอมรับอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของราคาที่สูงที่สุดในท้องตลาดนะครับ แต่ว่ามันก็ยังเป็นราคาที่ถูกที่สุดถ้าเทียบกับตัว AMD Ryzen AI รุ่นอื่น หลายคนอาจจะคิดว่าทำไม AMD มาครั้งนี้ราคามันสูง ต้องบอกก่อนว่ามันคือ CPU ที่เป็นรหัส HX และเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ AMD เขาใส่เข้ามาเต็มมากใน CPU นะครับทำให้แน่นอนครับตัวราคาของ CPU สูง มันก็จะส่งผลต่อราคาของเครื่องที่สูงขึ้นตามไปด้วย แต่แน่นอนสูงขึ้นมันไม่ได้แค่สูงแบบเปล่าๆไม่มีเหตุผลนะครับ มันสูงเพราะว่ามันมีเรื่องของ performance เรื่องของ AI ที่เข้ามา อย่างเครื่องนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถซื้อไปเล่นเกมทำงานหนักๆตัดต่อ หรือกระทั่งทำงานในแบบที่โน้ตบุ๊กเกมมิ่งเมื่อก่อนทำได้ เครื่องนี้สามารถทำได้หมดตัดต่อเล่นเกมต่างๆนะครับ ทำให้เป็น CPU รหัส HX น่าจะตัวแรกๆที่สามารถใส่เข้ามาในโน้ตบุ๊ก น้ำหนักเพียง 1.3 กิโลกรัมแล้วก็บางๆเบาๆขนาดนี้ได้นะครับ นอกจากนั้นตัวสเปคอื่นๆของตัวเครื่องเองเนี่ยก็สามารถตอบโจทย์ได้ไม่ว่าจะเป็นจอภาพ OLED 120 Hz 3K คีย์บอร์ดมีไฟ RGB พิมพ์สนุกนะครับ ตัวแรมสูงถึง 32 GB SSD 1 TB การรับประกันก็ยาวๆไปเลย 2 ปี เว็บแคม Full HD มี IR Camera ด้วยเรียกได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กไซส์ 14 บางเบาครบจบที่สุดในวันนี้แล้วสำหรับ ASUS Vivobook S14 เครื่องนี้ และเพื่อนล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับ ASUS Vivobook S14 เครื่องนี้ หรือคิดว่าอนาคตอยากให้มีสเปครุ่นไหนออกมา คอมเมนต์กันไว้หน่อยครับ สุดท้ายนี้ตายูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ